เราจะมีวิธีในการ ปฏิบัติในการเลี้ยง ที่ เป็นไปตามระเบียบเพื่อที่จะทำให้ เกิดในแง่ของ คุณภาพและความปลอดภัย
ก็ก็ยัง คือ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปีนี้ถามว่าจะมากขึ้นไหมถ้าเรายังปรับหาตลาดใหม่ไม่ได้เนี่ยมันก็ถดถอยนิดหน่อยครับนะครับแต่พอตกลงกันได้เนี่ย
ให้ ให้ปลาเลี้ยงปลาเนื้อด้วย แล้วก็ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยเราก็ให้ทั้งหมดแหละครับ เราจะไม่มีไม่เน้น อย่างอื่นมาผสมฮอร์โมนเราก็ไม่เน้นเราเน้นแค่อาหาร ให้อาหารเพียงพออะไรเพียงพอก็โอเค
สำหรับในส่วนของการเทคนิคการเลี้ยงปลาในหน้าร้อน นะครับสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือ นะครับ การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในช่วงนี้นะครับซึ่งเกษตรกรหลายๆคนก็จะประสบปัญหาโดยเฉพาะปัญหาการเกิดโรคระบาดแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของคุณภาพน้ำอย่างฉับพลัน